สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ อินดี้ ชาแนล นะครับแล้วก็พบผมอีกเช่นเคยนะครับโอเคครับวันนี้เราอยู่กันในเว็บ Free to Money นะครับก็วันนี้จะมาสาธิตวิธีการสุ่มบัตรทรูนะครับในมือถือนะครับอันนี้ก็เป็น หน้าจอมือถือของผมนะครับก็วันนี้จะมาใช้มือถือในการสุ่มกันนะครับครั้งที่แล้วก็ ใช้คอมพิวเตอร์ในการสุ่มนะครับก็ใช้เว็บเบราว์เซอร์เล่นการสุ่มได้เลยไม่ว่าจะเป็นอินเทอร์เน็ตนะครับ Explorer นะครับหรือว่า Google Chrome ก็ได้นะ Firefox ก็ได้ Safari ก็ได้นะครับ ใช้ได้ทั้ง Android iOS นะครับอันนี้ไม่เกี่ยวกับ Android iOS นะใช้ถ้ามีอินเทอร์เน็ตก็สุ่มได้เลยนะครับ ก็วิธีการสุ่มที่ผมจะมาแนะนำก็คือวิธีการสุ่มแบบว่าแบบฟรีนะครับไม่เติม True เข้าระบบนะครับก็ อันนี้ก็เป็นการสุ่มที่ได้บัตร True เหมือนกันครับเพราะว่าคลิปที่แล้วอย่างที่ผมรีวิวการสุ่มไปนะครับก็โอกาสในการได้ก็เยอะเท่ากันนะครับพอๆกันนะน่าจะเหมือนกันด้วยซ้ำนะครับโอเคนะครับสำหรับวิธีการ หา point มาสุ่มฟรีเนี่ยก็เมื่อเพื่อนๆสมัครนะครับวิธีสมัครก็ง่ายๆนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับจะเห็นรายชื่อนะครับก็จะมีลูกศรด้านล่างนะถ้าเป็นในมือถือนะครับกดลงมาครับ จะเจอลิงก์สมัครนะครับก็สมัครบัตร True ลิงก์นี้นะครับก็กดไปสมัครให้เรียบร้อยนะไม่เสียอะไรนะสมัครฟรีนะครับใส่ user นะครับชื่อที่เพื่อนๆจะตั้งว่า user รหัสผ่านให้เรียบร้อยนะครับผมนะครับแค่นี้เองนะฮะ ก็นะครับด้านล่างก็จะเป็นลิงก์แฟนเพจนี้ Channel นะครับก็อย่าลืมไปถูกใจนะครับส่วนหนึ่งที่ผมได้จากการสุ่มผมก็จะนำไป ทำกิจกรรมดีๆแจกเพื่อนๆนะครับก็จะแจกทุกสัปดาห์เลยแจกไม่มากแต่แจกบ่อยมากครับผมโอเคนะฮะ เราไปดูการสุ่มต่อนะฮะ โอเคนะครับก็อย่างที่บอกนะครับก็เมื่อไปเชิญเพื่อนก็จะได้ครั้งละ5 point นะก็4ครั้งนะครับก็จะได้การสุ่ม1ครั้งเพราะว่า หลังจากที่สมัครแล้วเนี่ยนะครับจะได้ point ไปฟรีเลย5 point เนี่ยครับก็ขอบคุณด้วยนะครับที่สมัครผ่านลิงก์นะครับโอเควิธีการสุ่มเลื่อนมาด้านบนนะครับ ดูที่เครื่องหมาย3ขีดมุมบนขวานะครับ กดลงมานะครับเลือกคำว่าเมนูนะครับเลือกคำว่าเล่นเกมนะครับ จากนั้นเลื่อนลงมาด้านสุดนะครับล่างสุดเลยนะครับตรงนี้นะตรงนี้คือชื่อรายชื่อคนที่สุ่มได้นะครับก็ผมแอบสุ่มไปครั้งหนึ่งนะครับตอนเมื่อกี้นี้เองนะครับ โอเคนะครับเลื่อนมาด้านล่างนะครับ จะเจอคำว่าเกมสปินนะครับก็คือหมุนนะหมุนทรูนะครับอันนี้คือไม่เสียเงินสักบาทเลยนะครับสุ่มนะแต่ว่าได้ทรูฟรีนะฮะ ก็คิดว่าเป็นการหาทรูฟรีก็ได้นะเลื่อนมาด้านล่างนะครับ ก็ในโทรศัพท์ก็จะใช้งานมากได้คล่องกว่านี้หน่อยนะครับ โอเคนะครับให้เราเลือกสุ่มแบบ member แล้วกันนะเพราะว่าเราเป็น member นะสมัครใหม่นะ ก็แนะนำนะครับถ้าใครมีแต้มมาเยอะให้เพิ่มโอกาสนะครับ เพราะว่าโอกาสได้มัน 80% นะครับผมเคยสุ่มแบบว่าไม่เพิ่มโอกาสเนี่ยก็ 50-50 แต่ผมว่า ถ้าเพิ่มโอกาสมันได้ดีกว่านะครับ ถ้าไม่เพิ่มเนี่ย 50-50 บางทีผมเป็นคนดวงไม่ค่อยดีด้วยก็เลย มันไม่ค่อย 50-50 นะมันได้มันก็ได้ครับถามว่าฟรีมันก็ได้แต่ว่าได้น้อยครับแต่ว่าถ้าเพิ่มโอกาสเนี่ย บวกมาอีก30คะแนนเลยนะครับปกติสุ่มแค่25เนี่ยอันนี้ก็เป็นสุ่ม55แต่ว่าผมว่าก็โอเคดีนะ ลองสุ่มดูเลยนะครับผมจะสุ่ม10ครั้งแล้วกันนะครับ โอเค ครั้งแรกนะครับได้เลยนะครับโอ้โหดีมากเลยครับ50นะครับได้มาแล้ว50 ทรูฟรีเลยนะหนึ่งครั้งนะครับได้นะครับ ก็10ครั้งขอสัก4ใบก็พอนะครับโอเคก็สุ่มต่อนะฮะ อันนี้ครั้งที่2นะครับครั้งที่2นะครับ โอเคไปดูกันนะฮะ เป็นไงครับเป็นไงครับ ไม่ได้นะไม่เป็นไรนะครับโอเคนะสุ่มต่อนะสุ่มต่อ ลองไม่ใส่โอกาสสักครั้งหนึ่งนะครับ ลองดูผมจะไม่ใส่โอกาสนะครับ ไม่ใส่โอกาสก็ได้เหมือนกันเห็นไหมครับได้เหมือนกันเนี่ยไม่ใส่โอกาสเลยนะครับ นะก็ถือว่านะครับถ้าใช้วิธีฟรีเนี่ยมันก็มีแต่คุ้มกับคุ้มเนี่ยครับก็เราใช้ฟรีเราไม่ได้เติมเข้าไปนะครับ เวลาดูวิธี refresh นะให้เพื่อนๆเลื่อนลงมาด้านล่างอย่างนี้นะครับ เลื่อนลงมานะครับก็จะขึ้นว่าเราได้รับบัตรทรูนะครับจะเห็นไหมครับก็มีชื่อ user ผมนะครับได้รับ50ได้รับ50แล้วก็ได้รับ50นะครับ โอเคนะฮะก็ สุ่มไป10ครั้งนะครับในการใส่เพิ่มโอกาสได้ครั้งเดียวนะครับแต่ว่าไม่ได้เพิ่มโอกาสเนี่ย ได้เลยนะครับก็มันก็แล้วแต่ดวงเรานะครับผมแนะนำ ถ้าอย่างนี้เนี่ย10ครั้งในครั้งหนึ่งไม่ต้องใส่โอกาสนะครับสุ่มไปเลย25อย่างเดียวนะครับถูกด้วยนะครับถ้าใส่โอกาสเนี่ย บวกไปตั้งอีก30แต้มนะครับเราสามารถสุ่มได้อีกครั้งหนึ่งเลยนะครับโอเคนะ ก็นะเพื่อนๆลองไปสุ่มกันดูนะครับ แนะนำไม่ใช้วิธีฟรีนะครับวิธีฟรีดูก่อนนะครับถ้าได้ทุนแล้วค่อยเอาทุนที่ได้เนี่ยไปเติมสุ่มก็ได้นะครับแล้วแต่นะฮะ มันก็มี ได้เสียนะครับ ไม่อยากให้เสียเงินนะครับ โอเคนะครับส่วนมากมันก็จะ ส่วนมากที่ออกเนี่ยจะเป็นออกกากบาทมากกว่าบัตรทรูนะครับ โอเคนะ บัตรทรูที่ได้นะอยู่ตรงไหนนะครับให้เลื่อนมาด้านบนนะครับเมนู3ขีดด้านบนนะครับ มาที่ คำว่าข้อความนะครับเลือกข้อความจากการสุ่มนะครับ ด้านล่างเนี่ยครับ ก็จะเห็น3รายการด้านล่างเขียนว่ากรุณารอระบบตรวจสอบนะครับก็เราจะได้รับบัตรในไม่ช้านี้นะครับก็ตรงนี้ก็คือรอระบบก่อนนะครับ3ใบนี่ครับสุ่มไปประมาณกี่ครั้งครับเนี่ย สุ่มไป10ประมาณ15ครั้งได้นะครับสุ่มไป15ครั้งนะได้มา3ใบนะครับ ถือว่า ดวงซวยกว่าครั้งที่แล้วครั้งที่แล้วดวงดีกว่านะครับ ครั้งที่แล้วนี้ได้มาทั้งหมด8ใบนะครับจากการสุ่ม13ครั้งเองนะครับอันนี้15ได้มา3ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ก็นะครับเดี๋ยวรอระบบส่งบัตรทรูมาก่อนนะครับผม เมื่อเขาส่งมาแล้วเนี่ยเราจะได้รหัสแบบนี้นะครับมานะครับ ก็เนี้ยคือรหัสบัตรทรูนะครับที่ได้มานะครับ ก็เวลาส่งมาปุ๊บให้เรารีบเข้ามากดรับนะครับตรงนี้มันเขียนว่ารับบัตรทรูนะครับเป็นสีเขียวนะแบบปีที่แล้วนะครับก็ให้เพื่อนกดรับให้เรียบร้อยนะครับจากนั้นก็จะขึ้นรหัสทรูนะครับสามารถเอาไปเติมได้เลยนะครับก็ส่วนหนึ่งนะผมจะมาทำกิจกรรมใน Channel นะครับ แล้วก็แฟนเพจไม่ใช่ใน Channel นะในแฟนเพจนะครับก็อย่าลืมไปติดตามแฟนเพจอินดี้ ชาแนลนะครับใน Facebook นะครับภาษาไทยนะครับพิมพ์ไปเลยนะครับ ก็นะครับจัดกิจกรรมทุกอาทิตย์เลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนครับยังไงอย่าลืมกดไลค์คลิปนะครับกด Subscribe ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ